เอา d-max สวยๆ มาให้เป็นเจ้าของนะครับ ปี สองพันสิบ สองจุดห้า เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กับราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้สดนะครับ ไม่มีบวกอะไรเพิ่ม หนึ่งแปดเก้า ซื้อผ่อนดาวออกรถ สองหมื่น นะครับ ผ่อนเดือนละ สี่พัน เท่ากันงวดตลอดสัญญาอ่า ใครหา d-max คือคันนี้เก็บเนี้ยบให้เลยนะครับ เก็บเนี้ยบเลยนะครับ เก็บสวยเลยสำหรับคนบอกว่าอยากได้รถเอาไปใช้แบบยาวๆ นานๆนะครับ สีเป็นสีบรอนซ์เงินมุกนะครับ สีบรอนซ์เงินมุกนะฮะ คันนี้จ้าบเลยสวยจริงนะฮะไม่มีชนนะครับอ่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สวยมีเล่มพร้อมโอนนะฮะลองขับได้ขับดีนะครับ แต่งสวยเท่านั้นนะฮะไม่ได้แต่งซิ่งเครื่องนะครับ นี่ฮะ ล้อ ที อี สามเจ็ดขอบสิบแปดครับ เสน่ห์แรงมากคันนี้ฮะ เรียนเชิญได้เลยฮะใครที่แบบอยากได้รถเก็บเนี้ยบนะฮะ คันนี้สวยจริงๆนะครับนำเสนอให้เลยนะครับ ออร่าดีมากเลยฮะคันนี้ Super Plat นะฮะ Super Platinum ฮะ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ พยายามหามุมถ่ายสวยๆให้อยู่นะครับเพราะว่ามันอยู่จอดอย่างที่แคบฮะรถหลายคันนะฮะ ร้านชื่อ Kaew Usedcar ลำลูกกาคลองเจ็ดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ สวยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะฮะ เลขไมล์สองแสนนิดๆนะครับตามกาลเวลาเนาะอ่า ขอกุญแจคันนี้นะครับ แนทแนทขอกุญแจคันนี้พี่หน่อย อ่าสักครู่นะฮะให้ทีมงานให้ผมเป็นคลิปสดนะฮะ สวยเลย fitment ดีฮะโหลดหน้าสองหลังสามฮะเดี๋ยวรอกุญแจสักครู่นะครับ ร้านชื่อ Kaew Usedcar ลำลูกกาคลองเจ็ดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับเปิดทุกวันเลยช่องทางติดต่ออยู่ที่รูปโปรไฟล์ด้านขวามือของจอนะครับอ่า โอ้หล่อหล่อหล่อลำนี้หล่อนะครับ อ่า เปิดฝาเปิดฝาหน้าให้หน่อยนะครับ อ่า ในช่องมีประมาณ สามพันสามร้อย กว่าคลิปแล้วนะครับราคานี้เป็นราคาพิเศษในออนไลน์นะครับราคาหน้าร้านไม่ใช่ราคานี้นะครับจัดโปรให้นะสักครู่นะผมตั้งเสาแป๊บนึงฮะ สวยเลยคันนี้นะฮะสวยเลยสำหรับคนอยากได้รถเนี้ยบนะครับอ่ะลงมาแล้วฮะ ฝาหน้าดูเม็ดสปอตนะครับอ่ะเม็ดสปอตเดิมนะครับ เดิมเดิมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นตุ่มๆเนี่ยฮะหลุมบุบบุบบุบเข้าไปนะฮะไอ้บุ๊บเข้าไปเนี่ยฮะ นี่ฮะ ตรงนี้นะครับอ่ะไม่มีพ่นไม่มีถอดนะครับฝานะโคนฝานะฮะน็อตแต่ละตัวนี้เดิมเลยครับไม่เคยแกะเลยนะครับคือไม่เคยเปลี่ยน body part ชิ้นนี้เลยนะครับ เกรดเดิมนะครับ ท่อน้ำเดิมโรงงานไม่มีถอยนะไม่มีน้ำดันนะครับ นะฮะ พวกช็อค คิว ซี marking สีฟ้าสีเหลืองสีเขียวนู่นนี่นั่นยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ สวยมากคันนี้นะฮะนี่ ขวาก็เดิมซ้ายก็เดิมนะฮะแผงหลังเครื่องก็สวยนะครับ เครื่องแห้งๆนะฮะ คันนี้สวยมากนะครับ อ่า ใครชอบรถเนี้ยบนะครับคันนี้เลย นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูภายในบ้างนะครับ หล่อจัดๆเลยฮะคันนี้ฮะจอดไม่นานนะครับ นะฮะ รอเนื้อคู่อยู่นะครับ จอดไม่นานภายในทำคาสปานะภายในเจ้าของเดิมรักษาดีนะฮะแล้วเราก็มาทำคาสปาให้ถอดซักล้างให้ใหม่หมดเลยนะฮะคอนโซลคอนโซลสวยนะครับ ดูผิวนะฮะ ไม่มีแตกไม่มีอะไรนะครับนี่ นะครับ แบบนี้เลยได้แบบนี้เลยนะครับ นะฮะ พวงมาลัยหุ้มใหม่นะครับ นี่ กิบๆเลย ถ้าใครเปิดก็ได้เปิดซิงพวงมาลัยใหม่แบบนี้เลยนะครับทำหุ้มให้ใหม่ดีๆเลยนะครับ นี่เบาะสวย ซักมาแล้วนะครับพวกนี้นะฮะ เบาะแคปหลังก็มีนะฮะนี่พวกนี้นะฮะอ่ะ หลังคงหลังคาถอดลงมาทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับ ซอกไม่ขอขออนุญาตไม่ดึงนะครับเพราะว่าสงสารรถนะฮะพวกนี้นะฮะ ได้ไปเชสซีสวยฮะ เชสซีสวยจัดๆเลยคันนี้คันนี้ออร่าดีมาก นะครับอยากให้ได้ไปนะครับเรียนเชิญเลยนะฮะออกรถ สองหมื่น ผ่อนเดือน สี่พัน กว่าบาทหรือว่าสดก็ สิบแปด เก้า ไม่มีบวกอะไรเพิ่มไม่มีรับลวงพรางมีเล่มพร้อมโอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายด้วยนะครับ นี่เลยนะครับรถสวยเรียนเชิญครับผม